มาท่านผู้ชมเรามาตามล่าไอ้ลายตัวนี้กันต่อฮะหลังจากที่ว่ามันเอาปลากดผมไปกินหมดตัวเลยท่านผู้ชมเอ้ยโมโหเอาวันนี้ช่างเอาใหม่ช่างเอาเคโลมาเลยท่านผู้ชม <laughs> คืนนี้มันจะต้องเสร็จช่างสายลาแน่นอนท่านผู้ชมอ่ะหน้างานเราเป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเราจะดูว่ามันจะมากินไหมท่านผู้ชมคืนนี้แล้วผมเนี่ย <laughs> มาไหมมาไหมท่านผู้ชมมันมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมันมาตามนัดเลยท่านผู้ชมเนี่ยอ้าววันนี้มันจะต้องเสร็จช่างสายลาผมดูสิมันจะกินไหมท่านผู้ชมนะเคโลนิ่งเลยนิ่งกิ๊บเลยบอกว่าขยับตัวไม่ได้เลย <laughs> อ้าวอ้าวดูมันท่านผู้ชมวันนี้มันจะกินเคโลไหมท่านผู้ชมดูมันดูมันดูมันมันค่อยๆเข้าไปท่านผู้ชมเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยเคโลนี่หว่า <laughs> อ่ะเป็นไงเป็นไงกินไว้กินไว้ท่านผู้ชมนะมันนิ่งแฮะท่านผู้ชมแต่ตัวใหญ่นะท่านผู้ชมนะช่างช่างถ่ายห่างอยู่นะท่านผู้ชมนะดูนะหลายพอยเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอามันมุดด้านใต้แฮะท่านผู้ชมดูหางมันนะเบ้อเร่อเลยอ่ะดูมันดูมันมันวนกลับมาอีกแล้วท่านผู้ชมนะมันจะกินไหมมันจะกินหรือไม่กินเออเคโลมันนิ่งท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเราเป็นปลามาขยับนี่ผมว่ามันน่าจะกรอบไปแล้วเลยท่านผู้ชม <laughs> เออยังไงยังไงยังไงดูไอซิลไอซิลวะไอซิลมาฟ้องนายอย่างเดียวนายนายนายกวบเลยกวบเลย <laughs> ดูมันท่านผู้ชมเออมันถอยแฮะท่านผู้ชมมันไม่รับประทานท่านผู้ชมเนี่ยครับโอ้โหแสบจัดท่านผู้ชม <laughs> เออท่านผู้ชมผ่านไปนะครับผมยันเช้าเลยท่านผู้ชมเนี่ย มาตอนเช้าที่ผมว่าไอ้ลายมันจะต้องมาแน่ท่านผู้ชมเนี่ยน้ำก็เพิ่มมาแล้วท่านผู้ชมไอ้ลายไหมท่านผู้ชมลายไหมเออไอ้ลายไหมไอ้ลายมีหางไหมท่านผู้ชมไอ้ลายมีหางกันแต่ลายเหลืองท่านผู้ชมชิบหายแล้วท่านผู้ชมนี่มันแรปเตอร์ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยถ้าหลุดถึงเช้านี่มันไหลแล้วผมเนี่ยโอ้โหดูดูมันท่านผู้ชมโอ้โหยางใหญ่ท่านผู้ชมเนี่ย มันพาเบ็ดผมไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหสรุปแล้วไอ้ลายตัวนี้ไม่กินนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวช่างจะเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวช่างจะเปลี่ยนเหยื่อใหม่ท่านผู้ชมเหยื่อเคโลไม่กินนะครับผมเอ้าเราไปดูเบ็ดกันตอนเช้าว่าเป็นสภาพไหนผมไปฮะ
โดนอะไรเข้าไปแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยอ่าลองดูลองดูไอ้ลายหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนี่ย อ้าวดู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 คันเบ็ดนี่เลยนะ <laughs> อ้าว อย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่องฮะมาที่มาที่ดูดิดูดิ ตัวอะไรตัวอะไร อยู่ไหม อยู่หรือเปล่า ไหน ไอ้ลายหรือเปล่าท่านผู้ชมลองดูนะ ฮะ อยู่ไหมปัญหาคืออยู่ไหมท่านผู้ชม อยู่ไหมอยู่ไหม ยังไม่เห็นอะไรขาวๆเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ย หรือหลุดไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หรือตัวอะไร เฮ้ย นู่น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 ท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยหลุดเลยเนี่ย โอ้เฮ้ย หรือโดนตอนเช้าท่านผู้ชม ฮะ เออไม่รู้โดนตัวอะไรไม่รู้ว่าโดนไอ้ลายหรือเหี้ยนะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> แต่กบยังอยู่นะท่านผู้ชมไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสรุปแล้ววันนี้ไม่ได้แล้วครับผมช่างยังไม่ได้ดูกล้องนะ <laughs> ไม่รู้ว่าไอ้ลายหรือเหี้ยนะแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่เหี้ยแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันดึงจมนะผมนะ โอเคท่านผู้ชมนะตามกันต่อ